สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กันกับ Channel Seesom Seesad กันอีกครั้งนะคะ เราใบไผ่เองค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสิ่งที่เรียกว่าปากกาสีสีแบบนี้นะคะ ของยี่ห้อ Scented ค่ะ โดยที่รูปลักษณ์ของมันนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ และพิกัดที่เราซื้อนะคะก็คือเราซื้อจากห้าง Mr. DIY นั่นเองค่ะ เห็นจากรูปลักษณ์ปากกานะคะ ทุกคนก็คงน่าจะพอเดาๆกันได้ว่าปากกานี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่เป็นปากกาที่ขีดแล้วออกมามีสีธรรมดานะคะ แต่ว่าดูจากสัญลักษณ์ตามต่างๆนะคะ ที่ปากกามีเนี่ยก็จะรับรู้ได้เลยว่าก็คือน้องน้องนะคะ น่าจะมีกลิ่นด้วยนั่นเองค่ะ โดยที่สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือปากกาน้องนะคะ มีกลิ่นจริงหรือเปล่า สีสดสีชัดหรือไม่นะคะ แล้วก็สีเป็นยังไงประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเราก็มาเริ่มดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะขออนุญาตใช้น้องบลูเบอร์รี่ก่อนนะคะ โดยเดี๋ยวเรานะคะจะขออนุญาตดมก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาขีดสีให้ดูค่ะ ขออนุญาตนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะทุกคน ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test สีให้ดูกันนะคะ นี่นะคะจะเห็นว่าน้องนะคะ หัวด้านซ้ายและหัวด้านขวานะคะ ก็คือมีสีของฝาไม่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือมีความหมายประมาณว่าน้องนะคะ ก็คือมีสีที่แตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจนะคะ เรามาลองดูกันค่ะ นี่คือสีด้านที่เป็นฝาเข้มนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ นี่คือสีของด้านที่เป็นฝาอ่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าสีนะคะมีความแตกต่างกันค่ะ ซึ่งด้านล่างนะคะจะเป็นสีของตัวที่เป็นฝาสีเข้มค่ะ ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นสีของตัวที่เป็นฝาสีอ่อนนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ขอเลือกที่จะเป็นสีแดงค่ะ ซึ่งสีแดงเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงสีแดงใครหลายๆคนเนี่ยก็คงจะนึกถึงสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าสีแดงของน้องคนนี้ก็คือเป็นกลิ่นของแตงโมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดมกันนะคะ เป็นกลิ่นแตงโมจริงๆด้วยค่ะ เป็นกลิ่นแตงโมประมาณว่าเป็นกลิ่นเหมือนคล้ายๆลิปแตงโมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test สีกันนะคะ ซึ่งปากกาแท่งนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือมีทั้งด้านเข้มแล้วก็มีทั้งด้านอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองด้านเข้มกันก่อนค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันชัดๆอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นสีเข้มค่ะ สีเข้มเนี่ยก็จะมีความที่จะออกเป็นแดงๆนะคะ ส่วนด้านบนค่ะ เป็นสีคล้ายๆเป็นสีส้มค่ะ ก็เป็นสีเหมือนฝาเลยค่ะ ก็คือเป็นสีส้มจริงๆนะคะ ค่ะ ต่อไปสีที่3ค่ะ สีที่3นี้นะคะก็คือจะเป็นสีเขียวค่ะ ซึ่งเขียวที่เขามีมาให้เนี่ยจะมีอยู่2เขียวด้วยกันนะคะ ก็คือ เขียวที่เป็นเขียวแอปเปิลค่ะ แล้วก็เขียวที่เป็นเขียวเลมอนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองเขียวที่เป็นเขียวแอปเปิลกันก่อนนะคะ มาค่ะไปดูกัน เราจะเริ่มจากการดมกลิ่นกันก่อนเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกลิ่นแอปเปิลนะคะ แต่ว่าความแตกต่างจากที่ดมของแท่งอื่นๆมาก็คือกลิ่นนี้นะคะ จะมีความเป็นแอปเปิลเบาบางมากเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสีกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือสีทางด้านสีเข้มนะคะ ส่วนทางนี้คือทางด้านสีอ่อนค่ะ ถ้ามาดูกันชัดกันนะคะ ถ้าดูจากตามสีฝาเนี่ย สีเข้มนะคะ ก็คือสีที่เป็นสีจากด้านล่างค่ะ นี่นะคะคือสีที่เป็นสีเข้มค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าดูจากฝานะคะ อันที่เป็นสีอ่อนนะคะ คืออันที่เป็นด้านบนค่ะ อันนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูสีต่อไปกันเลย ซึ่งสีต่อไปนะคะ ก็ไม่ใช่ยากกันไกลค่ะ นั่นก็คือสีเขียวของที่เป็นแท่งของเลมอนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดมกันนะคะ ก็รู้สึกเหมือนว่าตระกูลสีเขียวเนี่ยจะค่อนข้างมีสีที่เบาบางนะคะ ส่วนของเลมอนเนี่ยก็มีความเป็นเลมอนนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าเป็นความเลมอนเก๊หน่อยๆนะคะ แต่ก็หอมดีค่ะ ก็ดมได้นะคะ เป็นกลิ่นจางๆค่ะ เอาละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็จะต้องดูความสามารถของสีกันดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มจากสีเข้มกันก่อนเลยนะคะ ต่อไปคือสีอ่อนค่ะ ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็คือสีที่เป็นตัวของสีเข้มค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ด้านบนค่ะ ก็คือส่วนของตัวที่เป็นสีอ่อนนะคะ ซึ่งสีอ่อนเนี่ยก็เหมาะกับการเอาไปทำไฮไลท์นะคะ เรามาลองสีเหลืองกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งกลิ่นของสีเหลืองเนี่ย เอาตรงๆนะคะ ก็มีความน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นน้องสับปะรดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดมกลิ่นกันนะคะ ว่าน้องสับปะรดจะกลิ่นหอมกันแค่ไหนค่ะ น้องสับปะรดนะคะ ก็จะมีความที่เป็นกลิ่นหอมจางๆค่ะ ก็มีกลิ่นสับปะรดนะคะ เป็นกลิ่นที่ไม่หอมสับปะรดแบบกลิ่นฉุนนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ มาค่ะ เรามาดูสีกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือสีเข้มนะคะ ส่วนอันนี้คือสีอ่อนค่ะ มาดูสีกันชัดนะคะ นี่ค่ะ นี่คือทางด้านสีเข้มนะคะ ทางด้านสีเข้มเนี่ยก็จะมีความเหลืองๆนะคะ ออกส้มๆหน่อยๆค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือด้านสีอ่อนค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยไผ่คิดว่านี่นะคะเหมาะกับการที่จะไปเป็นไฮไลท์มากเลยค่ะ ต่อไปก็มาเป็นสีต่อไปนะคะ โดยสีต่อไปเนี่ยก็เป็นสีที่ไผ่ค่อนข้างชอบเลยนะคะ ก็คือสีม่วงกันเองค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะงง ถึงแม้ว่าช่องของเรานะคะจะชื่อ Seesom Seesad นะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยไผ่ค่อนข้างชอบสีม่วงมากๆเลยค่ะ ด้วยหลายๆเหตุผลประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ตามเนี่ยเรามาลองดมกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งตัวของสีม่วงเนี่ยนะคะ จะเป็นกลิ่นขององุ่นค่ะ ในตัวกลิ่นของสีม่วงนี้นะคะ นับว่ากลิ่นหอมเลยทีเดียวค่ะ ไม่ได้กลิ่นแย่นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ มาค่ะ เรามาลองดูเกี่ยวกับสีกันดีกว่าค่ะ โดยนี่นะคะ ต่อไปนี่นะคะจะเป็นสีเข้มค่ะ นี่นะคะจะเป็นสีอ่อนค่ะ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ ด้านล่างนะคะจะเป็นตัวของส่วนสีเข้มค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นตัวของส่วนสีอ่อนค่ะ พูดเลยว่าสีม่วงเนี่ยก็คือเข้มอ่อนนะคะ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวแล้วไผ่คิดว่าไม่แนะนำที่จะเอาไปทำไฮไลท์ค่ะ แต่ว่าเหมาะกับการตกแต่งใบงานหรือว่าวาดรูปมากกว่าค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นสีที่ไผ่กำลังรอคอยเลยค่ะ เพราะว่าน้องนะคะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือสีชมพูค่ะ เอาละค่ะ ในเมื่อหน้าน้องเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อย่างนี้นะคะ เราก็ค่อนข้างคาดหวังค่ะ เพราะว่าในช่วงยุคสมัยนี้นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับกลิ่นสตรอเบอรี่ออกมามากมายเลยค่ะ เพราะงั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าน้องคนนี้จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่เป็นยังไงนะคะ มาค่ะ กลิ่นน้องก็เป็นสตรอเบอรี่หอมอ่อนๆนะคะ ก็ไม่ได้ฉุนมากนะคะ เหมือนขนมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็พอใช้ได้อยู่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test สีกันนะคะ นี่คือสีเข้มค่ะ ส่วนนี้คือสีอ่อนค่ะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นด้านที่เป็นด้านของสีเข้มค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นด้านของที่เป็นสีอ่อนค่ะ ซึ่งส่วนตัวนะคะ ไผ่ก็คิดว่าด้านที่เป็นสีอ่อนเนี่ยก็เหมาะที่จะทำไฮไลท์เหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะมาอยู่กันที่กลิ่นสีสุดท้ายแล้วก็กลิ่นสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือกลิ่นเชอร์รี่นั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยไผ่มีความรู้สึกสนใจแล้วก็แปลกใหม่มากเลยนะคะ เพราะว่าด้านตรงนี้นะคะเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีประมาณน้ำตาลค่ะ แต่ว่าก็ไม่แปลกใจเท่ากับกลิ่นเชอร์รี่นะคะ เพราะว่าเอาตรงๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเชอร์รี่เท่าไหร่เลยนะคะเนี่ยประมาณนี้ ซึ่งเอาละค่ะเดี๋ยวไผ่จะมา test สีให้ดูนะคะเป็นยังไงบ้างเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดมกลิ่นกันก่อนนะคะ กลิ่นอันนี้นะคะ ตามความรู้สึกของไผ่นะคะ ไผ่มีความรู้สึกว่าอันนี้นะคะจะกลิ่นเหมือนยาเด็กประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าก็ถือว่ากลิ่นใช้ได้นะคะ แล้วก็หอมอยู่ค่ะ มาค่ะ ไม่พูดช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลงสีกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือสีอ่อนนะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลจริงๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือสีเข้มค่ะ หรือว่าสีดำนั่นเองค่ะ ค่ะ สองสีนะคะก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ ก็คือสีอ่อนนะคะจะเป็นสีของสีน้ำตาลค่ะ ส่วนสีเข้มนะคะจะเป็นสีของสีดำนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะเป็นสายวาดรูปนะคะ นี่นะคะก็เหมาะที่จะเอามาทำเป็นการตัดเส้นประมาณนั้นได้เลยค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าไผ่เนี่ยใช้กระดาษ A4 ธรรมดานะคะ ในการลองเทสสีนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็น A4 ธรรมดาไผ่ก็พับครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะว่ามันจะทะลุหรือเปล่านะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็มีความซึมๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ทะลุไปหน้าอื่นค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะใช้เอาไปใส่กับเรียนนะคะ ก็ถือว่าเหมาะสมเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาด้วยนะคะ แต่ว่ากล่องนี้มีทั้งหมดแค่ คือมี 8 แท่งนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงสีเนี่ยก็มีอยู่หลายสีอยู่ค่ะ ก็เหมาะสมนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักด้วยค่ะ ที่ Mr. DIY นะคะ ทุกคน ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ โดยที่ไผ่เองเนี่ยก็นี่ก็เป็นคลิปแรกหลังจากที่ห่างหายมานานนะคะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ต้องมารีวิวของใช้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะด้วยความที่เพิ่งกลับมาก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่พูดจาไม่ชัดเจน พูดจาเร็วไป พูดจาใช้คำผิด หรือว่าพูดจาวกไปวนมานะคะ ก็ทุกคนก็สามารถติชมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ